ใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ อยากมีผิวเด็กไร้ฝ้าหน้าใสไร้สิว บางคนแพ้ครีมหน้าคล้ำใช้อะไรก็ไม่หาย แถมทิ้งรอยไว้เพียบ ต้องบำรุงให้ตรงจุดค่ะ เซรั่มหน้าเด็กออร่าริสเซรั่มสลายฝ้าสูตรหน้าใส กู้หน้าพังตัวนี้ใช้ดีมากๆค่ะ เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้ ยิ่งคนอายุเยอะฝ้าหนามากๆ เห็นผลได้ชัดเจนมากค่ะ สารสกัดจากผลแบร์เบอรี่ ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ตรงจุด โสมขมิ้นชันลดอาการอักเสบของสิว สลายฝ้าเก่าได้เป็นอย่างดี เขายังมีสาหร่ายแคเดเมียช่วยชะลอผิวให้ผิวแข็งแรง ยกกระชับให้ผิวเด้งเต่งตึง วิธีใช้ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่หยดเซรั่มลงใบหน้าเช้าเย็นหลังล้างหน้า เนื้อเจลซึมไวมาก ลูบให้ทั่วใบหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะมาดูชัดๆเลยค่ะ คือหน้าฉ่ำมากสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแนะนำเลยค่ะ เหมาะมาก ยิ่งคนอายุเยอะฝ้าหนามากๆ เห็นผลชัดเจนมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยไม่มีสารอันตราย มีเลขจดแจ้งถูกต้อง มีเครื่องหมายฮาลาลอิสลามใช้ได้ค่ะ